มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
นะครับอันดับแรกตั้งเป้า พอตั้งเป้าแล้วเราจะทำอะไรเราจะเป็นอะไร เราจะไปจุดไหน แล้วก็ ตั้งใจตั้งใจทำไปถึงเป้านั้น สุดท้ายก็ ตั้งมั่น สำเร็จแน่นอนลูกลูกทุกคนมีสำเร็จแน่นอนและสุดท้ายขอ เอาคำกรมาให้กับลูกๆว่า ดัง ดังคำกรนี้นะครับ สักวันหนึ่งจะรู้ว่าครูรัก สักวันหนึ่งคงประจักษ์เป็นศักดิ์ศรี สักวันหนึ่งคงจะรู้ว่าครูดี สักวันหนึ่งคงจะได้ดีเพราะเชื่อครูนะครับก็ขอให้ลูกทุกคน มีความสุขความเจริญในตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตลอดไปนะครับก็ขอ